สุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาเทศน์มาคุยให้ญาติโยมฟังในกาลนี้ ทุกวันนี้การเมือง หรือเรื่องทั่วไปในรอบกายของเราเนี่ยกำลังดุเดือดพลุกพล่านในทั่วสารทิศ ไม่ว่าการเมืองในใจของเรา การเมืองนอกกายของเรา เราเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เราก็เอามาปรับปรุงตัว เอามาประยุกต์ในชีวิตประจำวันของเรา ต่างประเทศเนปาลนี่ก็การเมืองกำลังครุกรุ่นเลยทีเดียว นั่นก็ตามกระแสข่าวที่ได้ดูมา เป็นเพราะความเหลื่อมล้ำทางชนชาติของศักดินา นักการเมืองที่มีฐานะคนรวยล้นฟ้าแต่คนจนก็จนติดดิน ก็เลยเกิดแรงเสียดทาน คนจนกระจายแต่คนรวยกระจุก ในฐานะชนชั้นการปกครอง สุดท้ายก็ลงด้วยความเดือดแล้วความระเบิดขึ้น ระเบิด เพราะทรัพยากรที่พระพุทธเจ้าที่ท่านคานธีบอก ทรัพยากรมีให้สำหรับทุกคนแต่ไม่มีให้สำหรับคนโลภเพียงคนเดียว ทรัพยากรมีให้สำหรับทุกกลุ่มคนแต่ไม่พอสำหรับกลุ่มคนโลภเพียงกลุ่มเดียว ในตรงนี้ถ้าเรารู้จักเสียสละที่ตนเอง มักน้อยกินน้อยใช้น้อย ตามนโยบายของพระสัมมาสัมเด็จพระพุทธเจ้ากินน้อยใช้น้อยที่เหลือจุนเจือสังคมต่างคนต่างเสียสละ สังคมมันก็จะอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขในที่สุดแต่ถ้าสังคมสอนให้คนเอารัดเอาเปรียบ ฉันต้องได้คนนั้นก็ได้เอามาเยอะๆส่วนรวมได้น้อยลงแต่ละคนก็จะเอาใครยิ่งฉลาดยิ่งจะโกงกินยิ่งเอาไปก่อนส่วนสังคมที่เหลือทรัพยากรก็ตกไปอยู่กับคนคนนั้น สุดท้ายมันก็จะถึงเวลาที่จะต้องแตกหักและมันตีกลับและเมื่อเราไม่ปฏิบัติธรรมแต่มันเป็นกาลทางธรรมชาติคนที่เอาเยอะๆก็จะเจอโจรฉกชิงวิ่งราวเพราะสังคมมันเหลื่อมล้ำอย่างนี้นะถ้าเปรียบเทียบกับทางกรรมก็เหมือนสิงโตเหมือนกันนะสิงโตมากินคนมากิน คนฝึกสอนแต่คนก็ในข่าวนะคนก็ฉลาด คนก็ชะล่าใจนะประมาทลงมาให้สิงโตกินอาจจะลงมาทำไม ก็บอก ลงมาเก็บของอะไรโน่นนี่นั่นนะแต่ไว้ใจสัตว์หน้าคนไม่ได้นะ ถ้าเปรียบเหมือนเรื่องราวของสิงโตกิน ผู้คุมที่เนปาล กับข่าวเนปาลมาผนวกกันเนาะ ก็จะเป็นในลักษณะเรื่องอจินไตยเหมือนกันนะ สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อ นักการเมืองก็เป็นสัตว์ที่ กิน หินกินปูนกินทรัพยากร ทุนนิยม ถ้าคนจนที่ถูกปกครองนะก็เหมือนโดนนักการเมืองสูบกินเลือดกินเนื้อ ก็ไม่ต่างอะไรกับสิงโต นะ แต่ถึงเวลาสิงโตมันเป็นสัตว์นักล่านะนักการเมืองก็เป็นสัตว์นักล่า แต่สิงโตเนี่ยมันก็กินโดยสัญชาตญาณมันเหมือนกันนะดู สัญชาตญาณที่ต้องกินเนื้อ คนโกงก็สัญชาตญาณคนโกงที่ต้องเกิดมาโกงเกิดมาโกงกินนะ แต่ถ้าเขาเลี้ยงควายแล้วเคยเห็นควาย น้อยคน ไม่ค่อยเห็นควายที่จะกินเจ้าของนะเหมือนสิงโตเพราะ บริบทธรรมชาติของมันเกิดมา เพื่อกินหญ้า งั้นเลี้ยงควายนี่คงปลอดภัยกว่าเลี้ยงสิงโตเนาะ สัตว์ที่มันกินพืชกินผักนี่ย่อมปลอดภัยแต่กินเลือดกินเนื้อเนี่ยโอ้กินชีวิตเนี่ยโอ้ มันก็เป็นสัตว์หน้าขนที่ ต้องระวังเป็นพิเศษนะ แต่ที่นี่เคยเห็นฝูงสิงโตสิงโต ไปกินฝูงควาย มันไปข่มเหงรังแกควายในสารคดีนะ กินไปกินมา ควายมันกดดันมันก็พากันรุมกระทืบสิงโตโอ้โห เนื้อนี้กับเอาชีวิตไม่รอด ในจำนองนี้เพราะฉะนั้นการเมืองที่นักการเมืองที่รุมโกงกินเขามากมายประชาชนถูกกดดันหนักๆนะ กรณีเหมือนคลิปสิงโตโดนวัวกระทืบล่ะประชาชนก็มารวมตัวกันนะ มากระทืบ มาไล่นักการเมืองนะเหมือนประเทศเนปาล ถ้าพูดถึงเรื่อง ม็อบเรื่องอะไรเนี่ยนะ ถ้าขาด ผู้นำที่สัมมาทิฏฐิมันก็จะเป็น ม็อบที่ ไม่อหิงสาอโหสิแต่ถ้ามีผู้นำม็อบ ที่เป็นโพธิสัตว์มาปกครองก็จะ ไปได้ด้วยดีเพราะ ม็อบมี หัวคิด มีความเป็นผู้ให้แบบฉลาดนะต่อสู้ด้วยอหิงสาอโหสิ สู้แบบไม่เสียเลือดเนื้อแล้วก็ได้มาซึ่งเอกราช เหมือนคานธี แต่ถ้าม็อบที่ไม่ค่อยมีสัมมาทิฏฐิ ก็จะใช้ความพยาบาทนี่แหละ เหมือนไม่มีอุดมการณ์ที่ตรงตามแนวพุทธ เพราะว่าประเทศที่เป็นลักษณะของเทวนิยมหลับตาอ้อนวอนพระเจ้านะ ไม่มีหลักเหตุผล แต่ถ้าม็อบที่ไม่ใช่เทวนิยม ใช้หลักเหตุผลแล้วก็ใช้ความเมตตา ใช้ธรรมะต่อสู้ หลักการในหลักการสัมมาทิฏฐิ อหิงสาอโหสิ ม็อบก็จะมีทิศทาง เพราะฉะนั้นที่ประเทศเนปาลเป็นอย่างนี้ ส่วนหนึ่งก็ขาดสัตบุรุษไปจุติ เป็นผู้นำ และการเมืองก็สุดโต่งไปในทางเดียวให้นักการเมืองได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นความโต่งและไม่มีตัวเชื่อมที่เป็นโพธิสัตว์มาตรงนี้ ประเทศนั้นก็เป็นเหมือนกาลียุค เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกเกิดได้ตรงที่ว่าเราคิดดีทำดี เราจะไปเกิดตรงที่ดีๆ ประเทศที่ไม่มีกาลียุคได้ โดยเริ่มจากที่จิตใจของเรานั่นแหละ ซื่อสัตย์เสียสละ เอาให้น้อยให้ประโยชน์ต่อสังคมให้มาก เมื่อพลังงานดีๆ เป็นเช่นนี้เราก็จะได้ไปเกิดกับประเทศที่ดีๆ ประเทศที่โพธิสัตว์ เราก็เกาะกลุ่มกับโพธิสัตว์ไว้โดยพลังงานที่ช่วยคน แต่ถ้าเราคิดจะเอากอบโกย เราก็จะไปเกิดอยู่กับประเทศที่คิดกอบโกย อันตรายก็จะมาอยู่ในชีวิตเรา และถึงตอนนั้นเราไปตีฆ้องร้องป่าวต่อวิบากกรรมว่าทำไมพระเจ้าส่งฉันมาเกิดที่กาลียุคด้วย พระเจ้าไม่ยุติธรรม ไม่มีพระเจ้าหรอกนอกจากตัวคุณนั่นแหละ คุณทำมาเองทั้งหมด สมควรแก่เวลา อาตมาขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดี